การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการแข่งขันนัดแรกในเลกที่สอง เป็นการพบกันระหว่างทีมเมืองทองยูไนเต็ดพบกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ผลปรากฏว่าทรูแบงค็อกยูไนเต็ดมายิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแซงเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่ง โดยทีมเมืองทองได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ ห้าสิบหก จากเจริญศักดิ์วงกร ก่อนที่นาทีที่ เจ็ดสิบห้า เอเวอร์ตันกอนคันเวสยิงตามตีเสมอให้ทรูแบงคอกเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกมทำท่าจะจบลงด้วยผลเสมอ แต่ทรูแบงคอกก็มาได้ประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม จากวิลเลียมโมตาทำให้จบเกมการแข่งขันทรูแบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่ง ทรูแบงคอกยังนำเป็นจ่าฝูง ทิ้งอันดับสองบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกไปเป็นเจ็ดคะแนน